เอา
ก็สวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ย เฮาสิมาเฮ็ดขันหมากเบ็งประยุกต์ ขันหมากเบ็งประยุกต์ พับกีบ คล้ายๆพับกีบกระทงพี่น้อง อธิบายบ่เก่งพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาเด้อ ขันหมากเบ็งประยุกต์นี่พับอย่างนี้ เป็นสามเหลี่ยมธรรมดานี่แหละ
ช้าๆหน่อย
ช้าๆหน่อยเหรอ
อ่ามันเร็วเกินไป
อ่ะอีกอันนึง ตัดใบตองไม่มีวัดขนาดเด้อเฮานะ เฮาเฮ็ดใช้เฮาใช้การกะเนาะ ถ้าไปอยากให้พอดีหรือว่าอยากให้เท่ากันก็ต้องวัด เนี่ย พับ พับ สามเหลี่ยมธรรมดาแล้วก็ม้วนเข้ามารอบนึง บางคนก็เอาไปเข้าช่อเลยบางคนก็ต้องแม็กเหมือนเฮานี่ เฮาแม็กก่อนเฮา เสร็จแล้วอันนี้คือกลวย ทำเป็นกลวยไว้ใส่ใบตองสองชั้นนะจ๊ะให้กลวยหนาหน่อยเหลาโฟมมันจะเข้าแม่ใบสีง่ายเออมันจะเข้าหัวบิ่งง่ายนะพี่น้องเนาะ ดันเข้าไปเลย เนี่ย เสร็จแล้วเราใช้ตะปูนะจ๊ะ ใช้ตะปูเสียบ เนี่ย ใช้ตะปูเสียบไปสองตัว เราจะทำทั้งหมดแปดตัวนะจ๊ะ เสียบรอบไปเลย งานเลี้ยงงานด้วยพี่น้องค่อยเริ่มสั่นเริ่มเส้นแล้วก็หิวข้าว กลางคืนก็ยังบ่แล้วอยู่ข้าเจ้าหากระสั่งมือนี้ ชั้นที่สองก็แนบมาเลยชอบห่างก็เอาห่างชอบถี่ก็เอาถี่ ค่อยชอบถี่นะเพราะว่าค่อยจะไม่ปักดอกไม้ ค่อยจะโชว์ลายปักเบง ชั้นที่สองก็ทำเหมือนเดิมแหละ เอาเรียงกันมาเหมือนเดิมอย่างเงี้ย ถ้ามันเบี้ยวมันก็จะเบี้ยวไปเลยเด้อพี่น้องเด้อ ชั้นสองก็เรียงมาเหมือนเดิมแหละ บางคนที่มีพื้นฐานอยู่ก็น่าจะเป็นแล้วเนาะพี่น้องเนาะเรามารอดูตอนเสร็จเลยเด้อพี่น้อง ครบสิบสองแถวพี่น้อง สิบสองแถวครบหมดแล้ว เราไม่ได้ทำใหญ่กว่านี้แล้วพอดี อันนี้ข้าเจ้าสีถือไปแห่งาน กฐินเนาะ
กฐิน
แล้ววันนี้เราจะไม่ตะขาบครอบตรงนี้นะจ๊ะ ครอบปิดฐานตรงนี้ ตะขาบทำยังไง บางคนก็เคยทำแล้วเนาะ เอากะเฮ็ดเฮ็ดบกเก่งดอกพี่น้อง เอาอยากมาเฮ็ดให้เบิ่งที่ซื้อนี่แหละ ตะขาบทำยังไง บางคนก็ทำเป็นแล้ว บางคนก็ยังไม่เคยทำเนาะ แล้วก็จะทำให้ดูแบบ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บพี่น้อง เขาจิกต่องเขาบ่เคย เขาบ่เคยมาวัดเด้อ จับเส้นจับเส้นเขาฉีกเลย เขาเบิ่งลายต่องเอาสองแถวสองแถวจีกกะเอาว่าง่ายๆพี่น้องเอ้ย
พี่น้องก็จะลายตากับตัดต่องฉีกต่องนี่ล่ะ
บอกกับบอกสต็อปตอนจีกพี่น้อง
เอ้า ก็จะ เบิ่ง
อ่ะ
ตาม
นี่ จิกตองมาแล้วทำไงตัด หัวตองออกเพราะว่ามันแข็ง แล้วนี่ก็ตัดครึ่งขนาดเฮาบ่ได้วัดเด้พี่น้องเอ้ยเห็นบ่ฮะเท่ากันเบิดเลย เพราะว่าอย่างเขาฉีกบ่อยแล้ว ฉีกบ่อยๆ อันอันแรกเราจะไม่ใส่แม็กนะจ๊ะเวลาเรามันมันมาบรรจบกันแล้วมันจะเสียบเข้าได้ง่าย อันนี้แล้วแต่ใครอยากได้ถี่อยากได้ห่างเด้อพี่น้องแล้วแต่คนหมัก เปียไปเรื่อยๆ เอามือนิ้วชี้ดันเต้าขึ้น สำหรับคนที่เป็นแล้วเนาะเพิ่นกะสิ ถือว่าเป็นเรื่องง่ายและบางคนพยังบ่เป็นนี่ หักลงมาเอานิ้วชี้ดันขึ้น พับสามเหลี่ยมหักลงมานิ้วชี้ดันขึ้น เรียกเต้านม อันนี้เราต้องคอยดูด้านข้างนี่ เห็นบ่พี่น้องมันเกิดออกมาเราต้องตัดออกซะมันจะใหญ่ไปเรื่อยๆดิ เรารอมาดูตอนเซ็ตนะพี่น้องเนาะ ตะขาบเปียกเสร็จแล้วพี่น้อง เปียเสร็จแล้วเราก็ลองสอดเขานี่ว่าสอดได้ไหม
เดี๋ยวนะ อ่าให้มันดูชัดๆ
เขาเปียกบ่งามหรอกพี่น้องเขาเปียกพอพ้าวงานเร่งงานรีบมันสิเด้อเขาอยากนอนแล้วนี่ แล้วเราก็มาใส่นี่สต็อปก่อน เราใส่ ตีนขันหมากเบ็งแล้วเรียบร้อยเนาะ ก็จะเป็นลักษณะอย่างเงี้ยน้อง ตีนขันหมากเบ็ง เปียแล้วเรียบร้อยเสียบตะปูเข้าไป ต่อไปเราจะมาตกแต่งยอด ยอดขันหมากเบ็งให้มันดูอลังการกว่านี้ให้มันดูทันสมัยกว่านี้เนาะ เราก็จะเริ่มอันดับแรก ใบตองจ้ะพอประมาณกะเอาจ้ะ ก็จะทำเหมือนลูกบายศรีอะตกแต่ง ใส่ดอกพุดปลอมลงไปม้วนจ้ะ ม้วนม้วนม้วนมือกับสีดำเด้อพี่น้องอย่างกล้วยเนาะน่าจะเข้าใจคนที่เฮ็ดงานใบตองกะน่าจะรู้ว่าเป็นอย่างมือถึงดำ นี่ พับ ดันนม พับ ดันนม แม็ก อันนี้ก็พับ ดันนมขึ้นมา อันนี้ก็พับแล้วก็ดันนมขึ้นมา เราจะใส่สักสามลูก พับดันนมขึ้นมา พับดันนมขึ้นมา นี่จ้ะเราจะทำตกแต่งยอดบายศรีก็จะออกมาเป็นลักษณะอย่างนี้ คอยดูตอนที่เราทำเสร็จเนาะเราจะตกแต่งให้ดูตอนเสร็จนู่นแหละ เสร็จแล้วเรากำลังตกแต่งปลายนะคะตอนนี้ปลายยอด ยอดขันหมากเบง ใช้ตะปูเสียบลงไป อันนี้เราก็ทำใหญ่ใหญ่ เสียบลงไปเรื่อยๆจนรอบนะคะ พอรอบแล้วค่อยมาดูกัน นี่แต่งยอดขันหมากเบงเรียบร้อยแล้วจ้าก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้เนาะ เป็นลักษณะอย่างนี้ รอดูตอนที่เราจะประกอบเข้าพานเลยจ้า ต่อไปเราจะทำตัวตกแต่ง ขันหมากเบง ตรงช่วงล่างตรงเนี้ยพี่น้อง อันนี้คือพานเราจะใส่ขันหมากเบงได้ตรงข้างๆเราจะตกแต่ง
เขาเรียกอะไร
ไม่รู้เขาเรียกอะไรเรียกไม่ถูกเหมือนกันนะคะพี่น้องเอ๋ย เนี่ยมันเป็นเกลียวธรรมดา ถ้าเหมือนกันกับตกแต่งตัวนี้เลยจ้ะแต่เราจะยกเอ่อ เขาเรียกอะไรนะ ยกเต้าให้มันห่างๆนิดนึง
นี่ไงตัวอย่างหยิบให้ดู
เนี่ยทำให้ดูเลยจ้ะไม่หยิบ นี่ ถ้าเหมือนกันจ้ะกับตัวแต่งยอดแต่ยกเต้าให้ห่างอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย อธิบายอาจจะไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจเท่าไหร่นะคะก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยจ้า เพราะนางก็ไม่ได้เก่งนะจ๊ะนางไม่ได้โปรนะจ๊ะ นางก็งูปลาปลานะจ๊ะ ดำน้ำดำเหวเอา จะใส่ทั้งหมด ห้าอัน อ่ะ รอดูตอนประกอบเลยจ้า วันนี้ก็ทำให้ดูพอสมควรเนาะ
อันนี้ ตัวอย่าง
ตัวนี้เราทำฐานบักเบงเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ต่อไปเราจะใส่ตัวบักเบงลงไปจ้า เล็งก่อนนะจ้าว่าตรงไหม ถ้าเรามั่นใจว่าตรงแล้วก็เสียบไปเลยจ้า นี่ เสียบไปแล้วก็ยกขึ้นมาเล็งก่อน <laughs> โอเค ได้อยู่เรียบร้อย ทำไมมันงุย
ไม่ล็อกข้างเลย
เดี๋ยวเราจะล็อกข้างๆอีกเดี๋ยวจ้ะ เราต้องล็อกข้างๆอีก เพราะว่าอันนี้เป็นบักเบ่งเพื่อนนั่นถือไปแห่บุญกฐินนะพี่น้องเนาะเราต้องล็อกให้มั่นคงให้แน่นหนาถาวร เอ๊ะ ใช้ไม้เสียบลูกชิ้นนี่แหละ ถ้าจะให้ดีต้องใช้ตัวตัดนะจ๊ะอันนี้นางมักง่ายจ้ะ นางหักรวบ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  เสียบลงไปเงี้ย เสียบลงไปงี้ล็อกไว้ ล็อกไว้สักสี่ห้าอัน ล็อกไว้อะไรเสร็จแล้วเราก็รอตกแต่ง เนาะตกแต่งยอดตกแต่งดอกไม้เนาะเราค่อยดูตอนเสร็จเรียบร้อยขั้นตอนสุดท้ายเลยเด้อพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยพี่น้องเอ๋ยนี่ เสร็จเรียบร้อยตกแต่งดอกไม้เรียบร้อยนะจ๊ะ ดอกไม้เราก็จะใช้เป็นดอกพุดนะจ๊ะมาร้อย ลูกค้าสั่งสามอันเขาเจ้าสิไปแห่งานกฐินพี่น้อง เขาเจ้าสั่งสามอันสิไปแห่งานกฐินสงสัยสิเป็น แม่ลูกครอบครัวเลยเนาะครอบครัวเปิ้ลเลยพี่น้องสิได้เอาไปคิดว่านะ มือกับสั้นๆพี่น้องดึกเลยได้นี่เพื่อสิแล้วนะนะ ขันหมากเบ็งประยุคจ้า ขันหมากเบ็งลาวประยุค เรียบร้อยแล้วจ้า ถ้าใส่ดอกไม้หลายมันก็สิหกพี่น้องก็เลย ก็เลยบ่ได้ใส่ดอกไม้หลายใส่พอส่ำนี้ล่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์คลิปเฮานี่เด้อพี่น้องเอ่ยไปแล้วให้อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุขคนจ้า